สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ Chaya trip มาเปิดกล้องที่จังหวัดชัยนาทเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นคนชัยนาทไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ อ่าวันนี้พาทุกคนมา ทานกาแฟนะมากินกาแฟที่ ที่ชัยนาทนะคะ ที่ตำบลหางน้ำสายคอนเนาะ อ่านี่ก็คือร้านคอควายกาแฟสด อ่าสมายบับนะคะ ร้านควายยิ้มค่ะร้านนี้ ร้านนี้เขาจะเป็นร้านกาแฟนะคะ แล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นรีสอร์ทด้วยค่ะ รีสอร์ท and โฮมสเตย์นี่ แล้วก็มีร้านกาแฟ นี่สัญลักษณ์ร้านเขาเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแหละ เมื่อประมาณปีที่แล้ววันนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เขาน่าจะเริ่มปรับปรุงพัฒนาโซนร้านกาแฟนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไป ดื่มกาแฟข้างในเนาะ แต่ว่าตรงนี้มัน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 มีบรรยากาศอะไรรู้ไหม เขาแต่งน่ารักมากเลยนะ แล้วก็มีบรรบรรยากาศของทุ่งนานะคะ ทุ่งนาเดี๋ยวมาดูข้างในข้างหลังก่อนก่อนที่จะเข้าไปทานกาแฟนะ นี่เพิ่งเกี่ยวข้าวเลย วันนั้นมานะทุกคนเมื่อสองสามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ มาก็คือข้าวจะเป็นสีสีทองเลยนะ โอ้ทุกคนบรรยากาศเออชอบชอบอ่ะสมัยบัฟสมัยบัฟ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่พักเนาะรีสอร์ทเนาะ นี่มีต้นไผ่ต้นมะพร้าว อันนี้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทุ่งนาเนาะ เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เดือนอะไรสิงหาเกี่ยวข้าวแล้วที่ชนะเขาก็จะ ทำนาปีหนึ่งสองปีดิเขาบอกว่าปีปีละสองสองรอบครึ่งสองปีก็ห้ารอบ เราก็จะลงไป สวย นี่นะคะ บรรยากาศ สวยไหมทุกคน สวยมากสมายบับ นี่เดี๋ยวจะเข้าไปทานกาแฟข้างใน แต่เข้าข้างหลังได้นะ เราก็จะเข้าจากข้างหลังได้เลย
เป็นไงคุณเกียร์ เปิดปะ มารถก่อนได้ยืนกินข้าวอยู่
นี่วินเทจมากเลยทุกคน
ติดติดประตู
เซลแก๊สโซลีน นี่เราอยู่ข้างในร้านแล้วทุกคนนี่ก็จะเป็นโซนสมัยบับอุ้ยน่ารัก ครอบครัวคอควายอุ้ยน่ารักอ่ะ ควายสีชมพู พิงบับเลยอุ้ยน่ารักมากเลยทุกคน นี่จะเป็นโซนที่นั่งเล่นของเด็กๆนะคะ มีที่ระบายสีของน้องๆด้วย นี่บรรยากาศภายในร้านนะคะ น่ารักมาก นี่ วินเทจเล็กๆวินเทจเล็กๆ อันนี้มองก็จะเป็นเห็นทิว ทุ่งนานะคะ มีต้นมะพร้าวอุ้ยสวยสวยสวยทุกคน พาทุกคนมาทานกาแฟแหละ นี่ รอบๆร้านกาแฟนะคะ ภายในร้านภายในร้าน นี่น่าจะปลูกต้นไม้เพิ่มแน่ๆนอนกำลังตกแต่งภายนอกอยู่ ทุกคนคะ กาแฟสมัยว่ามาแล้วค่ะ วันนี้เรา กินกาแฟอะไร นี่คาปูร้อนๆนะจ๊ะ นี่เราก็ นี่คาปูคาปู โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวชยาต้องขอทานกาแฟก่อนนะวันนี้ พอดีมา เดินมาเที่ยวมาทำธุระก็เลยแบบหาอะไรหากาแฟทานก่อน โอเค วันนี้ขอปิดกล้องตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามรับชม ให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ